สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเช็คเซลล์หรือวิธีตรวจสอบนะครับ ว่าเราต่อสาย ปลั๊กขึ้นมาเราเรียงถูกไหมนะครับ จาก B ลบไปจนถึง B บวกเราเรียงถูกหรือเปล่านะครับผมจะใช้วิธีนี้นะครับ ใช้มิเตอร์นะพันเข็มนะครับ หรือใครมีมิเตอร์ปลายแหลมก็ใช้ได้นะครับ เราจะเอาเส้นสีดำนะครับของมิเตอร์จิ้มเข้าที่สาย B ลบของตัวปลั๊กนะครับ แล้วก็ไล่วัดดูนะครับ มันจะเพิ่มขึ้นมาทีละเซลล์นะครับ อย่างตัวนี้3โวลต์นะครับ ก็จะเป็น3เป็น6นะครับ เรียง 1 2 3 4 5 ไปเลยนะ เป็น6เป็น10เป็น13เป็น17เป็น20อะไรของมันนะครับ ก็เรียงไปตามนั้น ตัว2 pin ก็เช่นกันนะครับ ตัวนี้ BMS ตัวนี้เป็น2 pin นะ ตัว Active ก็จะเรียงแบบเดียวกันนะครับ ถ้ามันขึ้นไปทีละ3มันคือเราเรียงถูกนะครับ แบบนี้นะ เราเรียงถูกนะครับ ส่วนถ้าเราเรียงผิดนะครับ ถ้าเราเรียงผิดมันจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ตัวอย่างเรียงผิดนะ เริ่มจาก B0 ก่อนนะครับ ตัวแรกก็เรียงถูกนะครับ เป็น3โวลต์นะครับ ตัวที่2เห็นไหมครับ มันจะเด้งขึ้นมา10โวลต์เลยนะครับ มันจะไม่เป็น6โวลต์ มันจะเด้งขึ้นมา10โวลต์ คือเราเรียงสายผิดนะครับ เราต้องสลับสายใหม่เนาะ พอเราใช้บอร์ดเช็คเซลล์นะครับ มันก็จะขึ้นสถานะว่า ต่อผิดนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ บอร์ดนี้มีขายนะครับ ยังไงก็ทักแชทมาได้ ขอบคุณครับ